กลับมาพบกับครูโอและครูดวงสอนภาษาอังกฤษออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ครูอยากจะพูดทักทายว่า Hello on Monday ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาใหม่ หรือเรียนเรื่องใหม่วันนี้ ครูอยากจะมาเฉลยภาระงานที่ได้มอบหมายให้เด็กๆเป็นการบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้หยิบสมุดภาระงานขึ้นมาเลย เราจะไปเฉลยภาระงานแรกกัน ไปดูกันค่ะ ว่าภาระงานแรกเด็กๆทำผลงานออกมาเป็นอย่างไรบ้าง หยิบสมุดงานเด็กๆขึ้นมาเลยค่ะ ครูให้ทำในสมุดปกอ่อนใช่ไหมคะ ภาระงานที่ครูมอบให้ไปในวัน Monday 7 June 2021 คำสั่งให้นักเรียนแทนอักษรภาษาไทยของตัวอักษรภาษาอังกฤษต่อไปนี้ นักเรียนแทนได้ไหมคะ มาดูโจทย์กันพร้อมกับเฉลยค่ะ ถูกไหมคะ ลองเช็คทีละตัวนะ ว่านักเรียนแทนเสียงอักษรภาษาไทยได้ถูกต้องกับตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือเปล่า ตัวแรกคือตัว B แทนเสียงบอใบไม้ในภาษาไทย ตัวที่สองคือ D แทนดอเด็ก ตัวสามคือ G แทนกอไก่หรือจอจาน ตัวที่สี่คือ J แทนจอจาน K คือคอควาย P คือพอพาน Q คือ ข คอควายวอแหวนเอง T คือทอทหารต่อเต่า V คือวอแหวน และ Z คือซอโซ่หรือซอเสือ อันนี้เป็นกลุ่มตัวอักษรที่ออกเสียงได้ตรงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ สามารถแทนได้ง่ายๆเนาะ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งที่ครูบอกและสอนไปก็คือ กลุ่มที่แทนตัวอักษรภาษาไทยไม่ตรงตามเสียงอ่านของตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวนั้นๆนะคะ เช่นตัว C อ่านว่า C ใช่ไหมคะ แต่แทนด้วยคอควาย F อ่านว่า F นะคะ เอาท้ายเสียงของมันนะ ก็แทนด้วย for fun H แทนด้วยฮอนกฮูก L แทนด้วยลอลิง M แทนด้วยมอม้า R แทนด้วยรอเรือ S แทนด้วยซอเสือหรือซอโซ่ขอโทษค่ะ ซอโซ่หรือซอเสือ W แทนด้วยวอแหวน X แทนด้วยเสียงซอโซ่ซอเสือมีแค่ลมออกมาจำได้ใช่ไหมคะที่ครูสอนไปเนาะและตัว Y แทนด้วยยอยักษ์ อันนี้เป็นกลุ่มตัวอักษร ที่เสียงแทน ขอโทษค่ะ กลุ่มตัวอักษรที่ เสียงของตัวอักษรภาษาอังกฤษ ไม่ตรงตามภาษาไทยนะคะ แต่สามารถเดา เสียงพยัญชนะได้จากท้ายคำของตัวอักษรนั้นๆ ใช่ไหมคะ แต่ เราเรียนกันไปทั้งหมด 21 ตัว มีตัวไหนหายไปนะคะ ที่ครูทิ้งท้ายคำถามไว้ว่าเด็กๆสามารถหาเจอหรือเปล่า ว่าตัวอักษรตัวไหนหายไป คำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ ตัว N นั่นเองหายไป ใช่ไหมคะ เสียงสอนภาษาไทยก็คือนอหนู เด็กๆทำถูกไหมคะ ถ้าถูกให้ดาว3ดวงตัวเองเลยค่ะ เก่งมากๆเลย อีกหนึ่งภาระงานไปดูกันค่ะว่าคืออะไร ภาระงานที่มอบหมายให้อีกหนึ่งงานก็คือ มอบหมายไปเมื่อวันที่ Thursday 10 June 2021 คำสั่ง หาคำศัพท์ในหนังสือเรียน Unit 1 Back to School หน้า 4 หน้า 5 สัก 5 คำที่เข้าหลักการอ่านพยัญชนะบวกสระเดี่ยว นักเรียนหาได้เหมือนครูหรือเปล่า ลองมาตรวจไปพร้อมกันนะคะ คำแรก school bag school bag ถอดเสียงได้เป็น s k u r คือพยางค์แรกนะคะ school bag โทษทีค่ะ b a g bag อ่านได้เป็น school bag แปลว่ากระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าโรงเรียน กระเป๋าที่เป็นแบบฟอร์มของโรงเรียนนะคะ ต่อไปคำที่สอง คือ back back ถอดเสียงเป็น b a k นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันมีตัวสะกด2ตัวคือ C กับ K ซึ่งทั้งสองตัวนี้ออกเสียงเป็นเคเหมือนกันใช่ไหมคะ เวลานักเรียนอ่านก็ ถอดเสียงมาตัวเดียวก็ได้นะคะ ก็อ่านได้เป็น back เหมือนกันนะคะ ก็อ่านเป็น back แปลว่ากลับ คำต่อไปค่ะ pencil case pencil case นักเรียนสังเกตไหมว่าครูไฮไลท์ ตัวอักษรมีหนึ่งตัวคือตัว C เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งบางครั้งตัว C ก็ออกเสียงเป็นเซได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันไป เรื่อยๆนะคะ และนักเรียนสังเกตเห็นว่าตัวไหนออกเสียงอย่างไร บางครั้งมันไม่มีกฎตายตัวในการเรียนภาษานะคะ ว่าอักษรตัวนั้นจะต้องแทนเสียงนั้นเสียงเดียวตลอดไปนะคะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งท้อนะ ว่าทำไมภาษาอังกฤษมันยากจัง นักเรียนเพิ่งเริ่มเรียนป.2 เอง ยังเรียนอีก มากมาย ยังมีเรื่องอีกมากมายที่นักเรียนต้องเรียนรู้ ถ้าใครอยากเก่งภาษาอังกฤษ หรืออยากเก่งภาษา ต้องขยันและฝึกทบทวนบ่อยๆ ก็จะเก่งไปเองนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ อ่ะ มาถอดเสียงกันค่ะ เพเอเน เซ อีเล เคเอเซ pencil case pencil case นะคะ แปลว่ากล่องดินสอ คำต่อไปค่ะ crayon crayon ถอดเสียงกันค่ะ เครเอ เยอะเนยอน นะเครเอคือ clay เยอะเนคือยอน อ่านเป็น crayon แปลว่าสีเทียน คำต่อไปค่ะ say say ถอดเสียงได้เป็นเซเอ เซ นะคะเซเอเซ y ที่อยู่ท้าย คำศัพท์นั้นๆจะไม่ออกเสียงนะคะ อ่านเป็น say แปลว่ากล่าวหรือพูด คำต่อไปค่ะ match match ถอดเสียงเป็น m a t ch คำไฮไลท์สีน้ำเงินที่ครูไฮไลท์ตัวอักษรไว้ ก็คือเสียงเชแทนด้วยเสียงชอช้าง ซึ่งครูยังไม่ได้สอนนะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยสอนในห้องเรียนหรือ การเรียน phonetics มีอีกหลายอย่างค่ะ ที่มีเทคนิคต่างๆในการอ่านอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วค่อยมาเรียนรู้ไปด้วยกันในห้องเรียนนะคะ ตอนนี้เรียนออนไลน์ที่บ้าน นักเรียนก็เอา หลักการอ่านที่ง่ายๆไปก่อนนะ ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านวิดีโอคลิปที่ครูสอนไปนะคะ ส่วนเทคนิคอื่นๆ ตัวอักษรตัวอื่นเสียงอื่นมีอีกมากมายที่ครูอยากสอนเด็กๆ แล้วเราค่อยมาเรียนรู้ในห้องเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ คำนี้ก็ถอดเสียงได้เป็น m a t ch m a t ch อ่านเป็น match แปลว่าจับคู่ค่ะ คำต่อมาคือ look look นักเรียนสังเกตไหม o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  น่าจะเป็นเสียงอักษรยาวนะคะ แต่ มันก็ยังถือเป็นสระเดียวนะคะ อันนี้ออกเสียงเป็นเสียงสั้น o o บางครั้งก็ออกเสียงเป็นเสียงยาวได้เหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะว่ามีศัพท์คำไหนบ้างออกเสียงสั้นเสียงยาวนะคะอ่ะคำนี้ถอดเสียงได้เป็นเลอุเค อ่านว่า look แปลว่ามองหรือดู อีกหนึ่งคำนะคะ คือ book หลักการเดียวกันค่ะ เป็น double O แต่ออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นค่ะ คือสระอุ ก็ถอดเสียงได้เป็น b u k book แปลว่าหนังสือ คำต่อไปค่ะ คำต่อมาค่ะ คือ what what ถอดเสียงเป็น w o t w o t what ใช้ในคำถามหมายถึงอะไร นักเรียนคงสงสัยนะ ว่าตัวอักษรที่ครูไฮไลท์ไว้ WH ออกเสียงเป็น w นะคะ ส่วนตัว A ที่อยู่ในคำนี้จะออกเสียงเป็นสระออกนะคะ แล้วครูจะสอนคำอื่นๆที่ออกเสียงคล้ายๆกันนี้อีก เมื่อเราเปิดเทอมหรือกลับมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ ตอนนี้ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำต่อมาคือ have got have got ถอดเสียงเป็น h have g o t ที่ครูไฮไลท์สีน้ำเงินไว้ตัว ve เทียบเสียงเท่ากับเสียง v ใช่ไหมคะ หรือแทนวอลแหวนก็ได้ แต่ในที่นี้แทนด้วยตัว f นะคะ เพื่อให้มันสะกดเป็นคำว่า have นะคะ อ่านว่า have got แปลว่ามีค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมดที่ครูหาได้คือ 10 คำ เด็กๆหาได้กี่คำคะ หรือใครหาได้ตามนี้หรือเปล่า ก็สามารถตรวจสอบได้ ถ้าใครผิดตรงไหนหรืออ่านไม่ถูกอะไรยังไง เอาไว้เปิดเทอมหรือกลับมาเจอกันในห้องเรียน ครูจะสอนเด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่ง รับรองว่าเด็กๆถ้าฝึกตามวิธีการที่ครูสอน และฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน ทีละสเต็ป ทีละหลักการ นักเรียนอ่านภาษาอังกฤษได้ตามวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แน่นอน หมายเหตุนะคะ ตัวที่ครูทำไฮไลท์ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้คือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่แทนเสียงอักษรภาษาไทยอื่นอีก ซึ่งครูยังไม่ได้บอกและสอนนักเรียนนะคะ เราค่อยๆมาเรียนรู้ในห้องเรียน และฝึกอ่านจดจำหมั่นฝึกฝนบ่อยๆจนเกิดความชำนาญ และก็จะเขียนอ่านเขียนคล่องได้เอง สู้ๆนะคะ ตรวจเสร็จไปแล้วกับการบ้าน 2 ชิ้นแรกที่ครูมอบให้ไป นักเรียนทำถูกบ้างไหมคะ ถ้านักเรียนทำไม่ถูกตรงไหนก็แก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ แล้วครูจะกลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อเรามาเจอกันในชั้นเรียนนะคะ วันนี้ที่ครูบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเราจะขึ้นบทเรียนเรื่องใหม่กัน คือเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 Starter Hello again ตรงตามมาตรฐานตอน 1.2 มีทักษะการสื่อสารทางภาษาในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แสดงความรู้สึกและความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามตัวชี้วัดที่ป 2.1 พูดโต้ตอบด้วยคำสั้นๆง่ายๆในการสื่อสารระหว่างบุคคลตามแบบที่ฟัง และตัวชี้วัดที่ป 2.4 พูดขอและให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตนเองตามแบบที่ฟังได้ ดูตามมาตรฐานและตัวชี้วัดแล้ว น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เดาจากชื่อบทเรียน Hello Again นะคะ ลองไปดูกันว่าเด็กๆเดาถูกไหมก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ครูก็มีคลิปวิดีโอหรือวิดีโอเพลงมาให้เด็กๆฟังกัน เด็กๆลองจดจำเนื้อหาในเพลงหรือในคลิปวิดีโอนะคะ ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Ryan.
My name is Anna.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Ben.
My name is Bella.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
My name is Kaylee.
My name is Owen. Nice to meet you. Let's Be friends.
เป็นยังไงบ้างคะ เพลงสนุกไหม ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างเพลงกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เกี่ยวกับการทักทายเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am fine. I am great. I am fine. I'm just great. I am fine. I am great. I'm very well today.
Great!
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am hungry. I am tired. I am hungry and I am tired. I am hungry. I am tired. I'm not so good today.
Oh, well, I hope you feel better soon.
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you? I'm very well today.
I'm very well today.
จากคลิปวิดีโอที่ชมไป2คลิปแล้วนั้น นักเรียนพอเดาได้หรือยังว่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน What are main ideas to learn today? ใช่แล้วค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง การกล่าวทักทาย และการถามชื่อ การกล่าวตอบรับนะคะ ได้แก่ greeting teacher and friends, easy asking questions และ giving answer นะคะ เราไปดูตัวอย่างเนื้อหาวันนี้กันนะคะ Sentence forms asking about name มีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างตามนี้เลยค่ะ สมมุติว่าเป็นคุณครูหรือเพื่อนนักเรียน กล่าวทักทายนักเรียน เช่น hello hi good morning ถ้าเป็น hi หรือ hello เนี่ยอาจจะไม่เป็นทางการเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกันแล้ว สนิทกันแล้วถึงพูดคำนี้ได้นะคะ โดยทั่วไปถ้าคำสุภาพที่สุดก็คือ การกล่าวทักทายตามช่วงเวลาค่ะ เช่น good morning good afternoon good evening เป็นต้นนะคะ ต่อไปคนตอบคือตัวนักเรียนคือ you นะคะ นักเรียนก็จะตอบกลับไปตามคำทักทายนั้นๆค่ะ เช่น เขาพูด hello แล้วก็ hello ตาม พูด hi ก็ hi ตาม good morning ก็ good morning หรืออาจจะเป็นคำใดก็ได้นะคะ เป็นการกล่าวทักทายเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเพื่อนใหม่หรือครูก็ทักทายนักเรียนตอบว่า What's your name? เป็นการถามชื่อ นักเรียนก็ตอบว่า My name is แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไป และเพื่อเป็นการตอบรับมารยาทในการถาม แล้วก็ควรถามกลับว่า and you แล้วก็ถามกลับไปว่า What's your name? แล้วคุณล่ะชื่ออะไรนะคะ เป็นการทักทายกันในกรณีที่เรายังไม่รู้จักกันนะคะ ต่อมาเพื่อนหรือครูก็ตอบกลับนักเรียนไปว่า My name is แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป แล้วก็กล่าวตอบรับเมื่อรู้จักชื่อแล้วก็พูดว่า Nice to meet you นักเรียนก็กล่าวตอบไปว่า Nice to meet you too เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ นี่คือการกล่าวทักทายในกรณีที่เราเพิ่งรู้จักกัน หรือเรายังไม่รู้จักชื่อกันนะคะ เป็นคำถามการทักทายแบบง่ายๆ ต่อมามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งในเพลง อีกตัวอย่างหนึ่งในเพลงที่ครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ sentence form about nice greeting คือการทักทายแบบสุภาพนะคะ ตัวอย่างตามนี้เลยค่ะ Teacher หรือ friend นะคะ สมมุติว่าเป็นการทักทายบทสนทนากันระหว่าง teacher กับหนู หรือเพื่อนกับหนูตัวหนูเองนะคะ เพื่อนหรือครูถามว่า How are you today? ถามว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ นักเรียนหรือตัวคุณนะคะ you คือแทนตัวนักเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะตอบ I'm fine, thank you เพื่อเป็นการตอบรับนะคะ การทักทายนะคะ อาจจะตอบอย่างอื่นก็ได้เป็น I'm good, I'm okay, I'm great หรือตามความรู้สึกของนักเรียนเลย แล้วกล่าวด้วยคำว่าขอบคุณทุกครั้ง จากนั้นเพื่อเป็นการตอบรับไมตรีและก็เป็นการแสดงว่าเราก็มีมิตรไมตรีห่วงใยเขาเช่นเดียวกัน ก็ถามกลับไปว่า and you หรือ how about you ถามกลับว่าและคุณล่ะ คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้ เพื่อนหรือครูก็จะตอบว่า I'm fine, I'm great, I'm good, I'm okay หรือตามความรู้สึกเช่นเดียวกัน แล้วก็ตอบทักทายแล้วก็ตอบกลับไปว่า thank you เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกัน เรามาดูตัวอย่าง แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจว่า pattern ของการกล่าวทักทาย เรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ ระหว่าง Boss Baby กับครูโอนะคะ Let's practice again about asking name. Boss Baby ถามครูว่า Good morning, what's your name? ครูก็ตอบ Boss Baby ไปว่า Good morning, my name is O, and you, what's your name? Boss Baby ก็ตอบครูว่า My name is Boss Baby. Nice to meet you. ครูก็ตอบ Baby Boss ว่า Nice to meet you too. เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยนะ กับ pattern ของประโยค หรือฟอร์มรูปแบบประโยค ในการกล่าวทักทายและก็ถามชื่อกัน ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างเป็นการกล่าวทักทายแบบสุภาพนะคะ Let's practice again about nice greeting ระหว่างครูกับ Boss Baby นะคะ ลองมาดูกันว่าครูกับ Boss Baby จะทักทายกันว่าอย่างไร Boss Baby ถามครูว่า Good morning, how are you today? Teacher O ก็ตอบไปว่า Good morning, I'm fine, thank you, and how about you? Boss Baby ก็บอกว่า I'm great, thank you. เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยกับประโยคการสนทนาแบบง่ายๆ ทีนี้ถึงเวลาตาเด็กๆบ้างแล้ว ครูอยากจะรู้ว่าเด็กๆกล่าวทักทายเป็นหรือเปล่า เราไปดูกันว่าครูจะให้เด็กๆทำอะไร โอเค now it's your turn. ภาระงานคะแนนปฏิบัตินะคะ จากที่เราเรียนเรื่องการกล่าวทักทายและการถามชื่อกันไปนั้น ครูอยากให้นักเรียนอ่านตามคำสั่งนี้นะคะ คำสั่งแรกให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการถามชื่อและการกล่าวทักทายอย่างสุภาพ โดยคู่สนทนานักเรียนเป็นใครก็ได้ เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา เป็นต้นนะคะ จากนั้นอัดคลิปเดียวเป็นคลิปเดียวนะคะ ทั้งการถามชื่อกับการกล่าวทักทายอย่างสุภาพตามรูปแบบประโยคที่เรียนไป ไฮไลท์สีเหลืองสำคัญที่สุดค่ะ ส่งคลิปการพูดได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2564 ให้เวลาทำ 14 วันเลยนะคะ โดยส่งได้ทางไลน์ห้องเรียนนะคะ แต่ละห้องเรียนส่งไปเข้าไปเลย แล้วครูจะไปเช็คการส่งงานตามนั้นนะคะ โอเค เด็กๆมีอะไรสงสัยไหม ถ้ามีอะไรสงสัยให้ไปถามได้ในไลน์ห้องเรียนเช่นเดียวกัน ครูจะตอบทุกคำถามที่นักเรียนถามเข้าไปนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจะลากันไป ครูมีการบ้านอีกหนึ่งอย่าง นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด Smile Book 2 หน้า 2 กับ 3 ทำตามคำสั่งเลยนะคะ และคำสั่งที่บอกว่าระบายสีนั้น ให้นักเรียนระบายสีตัวละครให้ถูกต้อง โดยดูได้จากแบบในหนังสือเรียนนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดเสร็จไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ ครูจะไปตรวจในห้องเรียนให้เองสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไร ให้ไปทิ้งคำถามไว้ในไลน์ห้องเรียน แล้วครูจะตอบคำถามทั้งหมดที่นักเรียนถามเข้าไปค่ะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ